นี่คืออีกชุดหนึ่งของบาร์บี้ของฉัน ตุ๊กตาฉันสวยมากเลย เหมือนฉันเลยแหละ ฉันต้องแต่งตัวให้เธอหน่อยแล้วล่ะ เฮ้ยแย่จังที่วิกกี้เธอพูดมากกว่าตุ๊กตาของเธอเยอะเลย เรียบร้อย เจ้าชายของเธอมาแล้ว พวกเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลย ไม่มีตุ๊กตาสุดหล่อคนไหนจะปฏิเสธบาร์บี้ได้หรอก เอ้ยฉันก็อยากมีเคนแบบนี้บ้างเหมือนกันน่ะ นายเป็นใครเนี่ย เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นายเป็นใครอะผมเคนครับ ว้าวเขาน่ารักมากเลยอะฉันไม่อยากเชื่อสายตาของตัวเองเลยอะบาร์บี้ของผมอยู่ไหนอะฉันเองละจ้าคุณไม่ใช่เธอหรอกครับ ที่รักของผมอยู่ไหนอะยืนอยู่ข้างหน้าเธอไงจ๊ะ ผมจริงจังนะเนี่ย ผมต้องรีบไปหาบาร์บี้ก่อนแล้ว เขาจะไปไหนของเขาอะผมแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้เลยนะ บาร์บี้ต้องไม่ชอบแน่ ต้องแบบนี้สิ คราวนี้ก็ไปตามหาเธอกันต่อได้แล้ว บาร์บี้ หนวดของฉันนี่ดูดีจังเลยนะ สวัสดีครับคุณวิกกี้ คราวนี้คุณอยากได้สไตล์แบบไหนดีครับ ฉันอยากดูเหมือนตุ๊กตาของฉันเลยอะมันสำคัญกับฉันมากเลยนะ อืม น่าสนใจจริงๆ ฉันคาดหวังในตัวนายมากเลยนะ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยแน่นอนครับ เวทมนต์ของผมไม่เคยผิดพลาดอยู่แล้ว คุณว่าลุคนี้เป็นยังไงบ้าง นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันได้มาร้านซาลอนแบบเนี้ย คุณชอบผลลัพธ์ไหมครับ งั้นให้เงินช่วยพูดแทนฉันก็แล้วกัน นี่น่าตื่นเต้นจังเลยอะคุณผู้ชายคะ ช่วยทำให้ฉันดูเหมือนเธอบ้างได้ไหมคะแคโรลเหรอ คนรับใช้ของฉันมาทำอะไรที่นี่อะต้องจัดการหน่อยละ ฉันไม่อยากให้เธอมาเหมือนบาร์บี้อย่างฉันแล้วนะ ผ่อนคลายก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันดูแลเรื่องนี้ให้เองค่ะ โอ้ฉันหวังว่าลุคใหม่ของฉันจะทำให้เคนชอบฉันได้นะ ฉันเอาเงินเก็บของฉันมาหมดเลยเนี่ย perfect เลย <laughs> คุณบอกว่าคุณอยากจะดูเหมือนบาร์บี้ในรูปนี้เลยเหรอครับ คุณแน่ใจเหรอครับ แน่ใจสิจ๊ะ งั้นได้เลยครับ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ วิกกี้เหรอ เธอไม่เห็นจะใกล้เคียงกับบาร์บี้อย่างฉันเลย ว้าว คุณดูดีมากเลยยังกับตุ๊กตาบาร์บี้ตัวใหม่ของผมเลย ฉันมีความสุขมากเลย แล้วฉันล่ะ เธอไม่ไปทำงานของเธอหรือไงฮะ เคนรอฉันด้วยสิ บาร์บี้ทุกคนก็ควรจะมีบ้านตุ๊กตาเป็นของตัวเองนะ เธอกับเคนจะได้อยู่ด้วยกันที่นี่แหละ บ้านของเธอเหมาะกับเธอมากเลย บ้านของฉันไม่เห็นจะเหมือนบ้านตุ๊กตาตรงไหนเลยอะฉันว่าต้องตกแต่งใหม่สักหน่อยแล้ว สวัสดีจ้าฉันอยาก renovate บ้านฉันสักหน่อยอะ รีบมาเลยนะ ฉันกำลังรออยู่นะ นายมาเร็วมากเลย นั่งก่อนเลยนะจ๊ะสวัสดีครับคุณตุ๊กตา เอ่อคุณต้องการอะไรจากผมแล้วครับฉันอยากให้บ้านฉันเป็นแบบนี้เลยนะคะ เข้าใจแล้วครับไม่มีปัญหาดูอีกทีก็ได้นะคะดูใกล้ๆหน่อย โอ้โหไม่ต้องแล้วครับผมเนี่ยมืออาชีพอยู่แล้วงั้นเอาไปด้วยก็แล้วกันค่ะเผื่อไว้ก่อนแต่ผมไม่ต้องการมันหรอกครับ ผมว่าผมรู้แล้วว่าเธอต้องการอะไร เออ นี่นายเรียกแบบนี้ว่าการ renovate เหรอนี่ไงครับ ผมทำตามแปลนเลยนะ นายล้อฉันเล่นหรือเปล่า อุ๊บ โอ้โอ นี่มันฟางเส้นสุดท้ายแล้วนะใจเย็นก่อนนะครับก็ได้ ผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ อ๋อนึกออกแล้ว นี่ไงล่ะครับเรียบร้อยแล้วรีบหนีไปเลยนะไม่งั้นนายโดนฉันจัดการแน่นอน วิก มานี่เดี๋ยวนี้เลยให้ผมช่วยเลยดีครับคุณวิกกี้ช่วยตกแต่งที่นี่ใหม่ให้เหมือนกับอยู่ในแปลนนั้นเลยนะตามที่คุณสั่งเลยครับเป็นบาร์บี้มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ฉันว่าฉันต้องทำให้อพาร์ตเมนต์ของฉันดูเหมือนบ้านของบาร์บี้หน่อยแล้วล่ะ โชคดีนะเนี่ยที่ฉันมีอุปกรณ์พร้อมแล้ว วิวดูเหมือนว่ามันก็ดูดีเหมือนกันนะบาร์บี้ก็ต้องอยู่ในบ้านแบบนี้นั่นแหละ คุณอยากจะทำให้บ้านของคุณดูเหมือนบ้านตุ๊กตาแต่คุณไม่ค่อยมีเงินใช่ไหมไม่ใช่ปัญหาหรอก สิ่งที่คุณต้องมีก็คือจินตนาการและกระดาษลังอีกเล็กน้อย ฉันชอบเรื่องนี้มากกว่า เออฉันเริ่มเหนื่อยแล้ว ถึงเวลาต้องไปนอนเพิ่มความสวยงามของฉันแล้ว อ้าว ใครเปิดฝาท่อไว้เนี่ย โชคดีนะเนี่ยที่เสื้อผ้าฉันไม่เปื้อนน่ะ เอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้เจอเคนของฉันสักทีนะ คุณผู้หญิงครับมีคนฝากนี่มาให้คุณครับนี่มันบัตรเชิญสำหรับงานบาร์บี้แฟชั่นโชว์หรอ ช่วยไปหาชุดที่เหมือนบาร์บี้ให้ฉันหน่อยนะ ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ ฉันก็หวังว่างั้น คุณคิดว่าไงครับ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากได้ ลองเลยสิครับ ได้เลย นี่อย่ามาแอบมองฉันสิครับครับขอโทษทีครับ แหมนายชอบไหมล่ะจ๊ะคุณก็ดูดีเสมอเลยเลยครับ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ เฮ้ยน่าเสียดายจังฉันไม่มีชุดแบบเธอหรอกนะ แต่ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกเคนเขาจะต้องไปงานนี้แน่นอนและฉันต้องทำให้เขาประทับใจในตัวฉันให้ได้ ชุดพวกนี้มันเก่ามากเลยอะ ฉันว่าชุดนี้แหละเหมาะกับพวกเราเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่ต้องลงมือทำ หรือจริงๆแล้วเรียกว่าตัดมันออกมาก็ได้ เยี่ยมเลยล่ะบาร์บี้กับฉันนี่อย่างกับคู่แฝดกันเลย เคนรอฉันแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีเจ้าสุดหล่อ อยู่กับฉันคุณคงจะสนุกเสมอเลย เธอไม่เห็นจะดูเหมือนบาร์บี้ตรงไหนเลยอะ คิดดีๆนะจ๊ะที่รัก ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ฉันมาแล้วจ้า ตุ๊กตาในความฝันของนายไง ผมว่าไม่น่าจะใช่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกลายเป็นบาร์บี้ได้นะ คนต่อไปครับ ตอนที่เคนเขาคิดจะจัดงานบาร์บี้แฟชั่นโชว์เนี่ย เขาไม่คิดเลยแหละว่าจะได้เจอบาร์บี้แบบเนี้ย แบบนี้ผมต้องไม่ได้เจอที่รักของผมแน่เลย เมื่อไหร่จะถึงตาฉันสักทีนะ เอว เกือบมาไม่ทันแน่ นี่เธอไปขโมยกระดาษลังมาจากคนไร้บ้านหรือเปล่าเนี่ย นี่แหละคือช่วงเวลาที่ฉันรอคอย ชุดนี้ก็สวยอยู่นะ แต่ตอนที่ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดี แค่ผิดพลาดเพียงนิดเดียวเนี่ยก็ทำลายทุกอย่างได้แล้ว บาร์บี้สุดที่รักของผมอยู่ในกาแฟแล้วเนี่ย ขอโทษทีนะจ๊ะ มันเป็นอุบัติเหตุน่ะ ผมไม่มีทางเลือกคุณแน่นอน คุณทำร้ายตุ๊กตาของผมสวัสดีจ้า ว้าว ในที่สุดก็มีคนที่ดูเหมือนบาร์บี้ของผมสักที เธอคงจะรู้สึกโดดเดี่ยวสินะ แหม อย่างน้อยตอนนี้เธอก็มีเพื่อนแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้ว ฉันกับเธอน่ะเหมือนกันมากเลยนะจ๊ะ ฉันรอให้เคนรู้ตัวไม่ไหวแล้วล่ะ สุดท้ายเขากับฉันก็จะได้แต่งงานกัน โอ้ ฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย นี่มันแจกันสุดโปรดของฉันเลยนะ บางทีมันคงจะใช้กาวติดได้ละมั้ง โถเอ้ย ฉันไม่มีเงินจะซื้อใหม่ด้วยสิ กาวตราช้างนี่แหละเวทมนต์ น่าเสียดายจังที่มันใช้เชื่อมใจอันแตกสลายไม่ได้แล้วนะ แต่มันก็เหนียวมากเลยล่ะ สงสัยฉันจะใช้กาวเยอะเกินไปหน่อย ฉันทำมันติดนิ้วของฉันด้วยแล้วเนี่ย แหม ตอนนี้ฉันขยับเหมือนบาร์บี้เลยล่ะ เมื่อไหร่ผมจะเจอสาวของผมสักทีนะ โอ้ ในนี้ดูดีมากเลยอะ เคนเหรอคะ เออ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า มือคุณดูเหมือนมือของบาร์บี้เลยละครับ งั้นให้ผมเลี้ยงคุณนะครับ ได้เลยค่ะ พนักงานเสิร์ฟครับ ขอกาแฟสองแก้วทีนะครับ ที่เนี่ยมันดีมากเลย ขอบคุณครับ แหม แล้วฉันจะหยิบแก้วได้ยังไงล่ะเนี่ย <laughs> คุณตลกมากเลยครับ ฉันกำลังพยายามอยู่นะ คุณทำได้แล้วเหรอครับ คุณเนี่ยเหมือนตุ๊กตาจริงๆเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยอะพวกเขามาเดทกันเหรอนั่นน่ะ ฉันจะทำให้พวกเขาดูเองว่าฉันนี่แหละเจ๋งกว่าพวกเขาเยอะ ฉันต้องพันผ้าพันแผลรอบแขนฉันหน่อยละ การขยับตัวของคุณเนี่ย perfect มากเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับคุณวิกกี้ คุณเจ๋งกว่าเธอเยอะเลยละครับ ฉันเข้าใจเรื่องนั้นอยู่แล้วแล้วจ้ะ นายน่าจะรีบทำหน่อยนะ โอ้ นั่นเพลงโปรดของผมเลยอะ คุณอยากไปเต้นกับผมไหมครับ อยากสิคะ พวกเขาน่าจะเต้นท่าหุ่นยนต์ได้เก่งมากเลย
หืม
พวกเขาน่ารักจัง ผมชอบท่าเต้นของพวกเขามากเลยอะวิก นายอยากให้ฉันไล่นายออกหรือไง ฉันไม่ได้สั่งให้นายทำแบบนี้นะ เฮ้ยคุณก็ดูเหมือนบาร์บี้ในคอลเลกชันใหม่เลยนะครับ นี่นายล้อฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย ท่าเต้นของพวกเขาเจ๋งมากเลยอะบางทีฉันไปเต้นด้วยดีกว่า โอ้นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดไว้หรือเปล่านะ นั่นมันมัมมี่หลบหนีมาจากพิพิธภัณฑ์เหรอ ฉันต้องรีบไปจับเธอก่อนแล้ว ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่หยุดเลยนะ อ้าว นายระวังหน่อยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมฉันก็ร่วงหมดหรอก วิกกี้ เธอไม่ควรไปดุเขาแบบนั้นบ่อยๆนะ เอาไปเลย มันไม่ใช่ธุระอะไรของเธอนะ โหดร้ายสุดๆเลยอะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่อะ สุดท้ายผมก็ได้เจอบาร์บี้สุดที่รักของผมสักที เธอมันก็แค่คนรับใช้ หยุดทำกิริยาแบบนี้ได้แล้วนะครับ แบบนี้ไม่เหมาะสมเลย ที่รัก คุณเป็นอะไรหรือเปล่า นี่มันความผิดของนายเลย นายทำให้เขาเลือกเธอไม่ใช่ฉัน ผมรักคุณมากเลยครับ ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้แต่งงานกัน และได้เข้าไปอยู่ในบ้านพลาสติกของพวกเขาตลอดกาล ลูกรัก ชอบของขวัญที่พ่อกับแม่ให้ไหมจ๊ะ ชอบมากเลยค่ะแม่ นี่เป็นตุ๊กตาที่หนูชอบที่สุดเลย มันดูเหมือนแม่มากเลยนะคะเนี่ย ที่รัก คุณดูดีมากเลยครับ งั้นตอนนี้บาร์บี้และเคนพวกคุณจะได้แต่งงานกันแล้วนะครับ พวกคุณพร้อมที่จะรักกันไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุข ในทุกขณะที่คุณอยู่ในบ้านของคุณหรือยังครับ แน่นอนที่สุดเลยครับ แน่นอนค่ะ งั้นผมขอประกาศให้พวกคุณเป็นสามีภรรยากันครับ คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน